สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ เฮแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากที่ครม.นะครับเคาะแจกเงินให้กับนักเรียนนะครับเป็นเงินสดคนละ 2,000 บาทนะครับครอบคลุมนักเรียนทั้งหมด 11 ล้านคน และวันนี้นะครับก็ทราบถึงวันที่จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน 2,000 บาทแล้วนะครับว่าจะได้วันไหนเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เฮลั่นเงินนักเรียนมาแล้วนะครับ ดร.เกศทิพย์สุภวานิชนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่า ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับของกระทรวงศึกษาธิการในการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้โดยให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนและสถานศึกษานอกสังกัดนะครับในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นอนุบาลถึงม.6 นะครับและระดับอาชีวศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชนะครับและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสนะครับ ในอัตรา 2,000 บาทต่อคนโดยจ่ายผ่านสถานศึกษาและให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้แก่นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองนะครับ แล้วแต่กรณีในรูปแบบของเงินสดนั้นขณะนี้นะครับสำนักงบประมาณอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดและจะส่งเรื่องมาที่ต้นสังกัดก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะครับภายในวันที่ 13 สิงหาคมนี้นะครับ โฆษกกระทรวงกล่าวต่อไปว่านะครับสำหรับผู้ได้รับเงินเยียวยาในส่วนของศึกษาธิการประมาณ 11 ล้านคนนะครับ ซึ่งมีวงเงินรวมประมาณ 21,600 ล้านบาทอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่กระทรวงดำเนินการในโครงการดังกล่าวก็เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองนะครับและนักเรียนในสภาวะวิกฤตโควิดโดยเงินเยียวยาดังกล่าวนะครับหากนักเรียนกลุ่มใดที่เรียนในรูปแบบออนไลน์ สามารถนำเงินจำนวนนี้มาช่วยค่าน้ำค่าไฟและค่าอินเทอร์เน็ตได้ขณะที่กลุ่มนักเรียนที่เรียนในรูปแบบออนไซต์นะครับสามารถนำเงินมาใช้จ่ายช่วยค่าดำรงชีพให้แก่ตัวเองและครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับกระทรวงศึกษาธิการจะตรวจสอบข้อมูล เพื่อจัดทำนะครับขั้นตอนการจัดสรรเงินงบประมาณ ลงไปที่สถานศึกษาภายในวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ดังนั้นในวันที่ 31 สิงหาคม เงินเยียวยาจำนวน 2,000 บาทก็จะส่งถึงนักเรียนนักศึกษา และผู้ปกครองทันทีนะครับ ก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ เงินเยียวยา 2,000 บาทนี้นะครับ ก็ได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 นะครับ ระดับปวช และปวส ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คนละ 2,000 บาท และนะครับ เงิน 2,000 บาทนี้นะครับ ก็จะโอนมาให้ โรงเรียนนะครับ ตามต้นสังกัดที่นักเรียนเรียนอยู่นะครับ ในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ตามนี้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับเคาะแล้วนะครับ วันแจกเงินให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ และหากมีความคืบหน้าก็จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ